ต่ำกว่าตี 2ผมคำนวณเวลาดูแล้วท่านประธานครับ ประเด็นแรกเลยนะครับผมอาจจะพยายามบอกข้อมูลข้อเท็จจริงผ่านไปยังคณะรัฐมนตรี พรุ่งนี้ผมเข้าใจครับมีการนัดประชุมคณะรัฐมนตรีแล้วก็มาบีบเวลากับทางสภาผู้แทนราษฎรให้พวกเราเนี่ยเสร็จสิ้นการประชุมในเรื่องของการแถลงนโยบายก่อนเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งวันนี้แล้วนะครับของวันนี้นะครับก่อนเวลา 6 โมงเย็นเพราะว่าครม.ต้องมีการประชุมนัดพิเศษสาเหตุไม่มีอะไรมากครับสิ่งที่เรากำลังพิจารณากันอยู่เนี่ยเรื่องของการแถลงนโยบายเนี่ยมันเต็มไปด้วยงบประมาณมันเต็มไปด้วยเม็ดเงินแล้วมันจะต้องไปดำเนินการในเรื่องของเงินงบประมาณที่มันค้างท่ออยู่ที่มันเหลือจ่ายของปี 2568 อยู่หลายหมื่นล้านเพื่อที่จะเอามาใช้ให้ทันผมเข้าใจครับเป็นข้อจำกัดของเรื่องกรอบเวลาเพราะงบประมาณแผ่นดินมันต้องดำเนินการให้เสร็จก่อนวันที่ 30 กันยายนจะสิ้นสุดไปคือวันนี้แต่ท่านประธานครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ทราบว่าท่านนายกรู้หรือไม่ กระบวนการในเรื่องของการแถลงนโยบายเนี่ยเป็นเรื่องของการรับทราบครับณนาทีที่ท่านนายกรัฐมนตรีอ่านเล่มสีน้ำเงินเนี่ยจบหน้าสุดท้ายแล้วกล่าวคำว่าขอบคุณครับเนี่ย อำนาจเต็มอยู่ที่ท่านนายกแล้วนะครับครม.เต็ม 100% ดำเนินการได้ทุกอย่างท่านไม่ต้องรอวันนี้จนกระทั่ง 6 โมงเย็นแล้วไปประชุมครม.นัดพิเศษเพื่อที่จะอนุมัติงบท่านสามารถประชุมดำเนินการตั้งแต่วันนี้ได้เลย แล้วการประชุมดำเนินการลักษณะนี้ท่านไม่ต้องไปประชุมที่ทำเนียบครับท่านประชุมที่นี่ก็ได้ องค์คณะของคณะรัฐมนตรีคือตัวท่านที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ครับไม่ใช่สถานที่ไม่ใช่ตึกบัญชาการหนึ่งไม่ใช่ทำเนียบรัฐบาลแต่คือบุคลากรองคมนตรีคณะรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ท่านประชุมกันที่นี่ดำเนินการให้มันแล้วเสร็จ ไม่ต้องให้สภาเนี่ยมาประชุมถึงตี 2ตี 3ก็ทำได้แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าใครเป็นผู้แนะนำให้ท่านดำเนินการเช่นนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ เราอยู่ในรัฐบาลซึ่งมาจากความผิดปกติ ในระบอบประชาธิปไตย เป็นรัฐบาลซึ่งไม่ยึดโยงกับระบอบประชาธิปไตยซึ่งยึดมั่นในเรื่องของเสียงข้างมาก เป็นรัฐบาลที่ออกตัวแล้วว่าท่านเป็นเสียงข้างน้อยมาจากการที่มีพรรคฝ่ายค้านร่วมยกมือสนับสนุนโดยไม่ไปร่วมอยู่ในคณะรัฐมนตรีอันนี้เป็นสิทธิ์ที่แต่ละพรรคการเมืองสามารถดำเนินการและก็ตัดสินใจได้ แต่วันที่ดำเนินการกันนั้นมีเสียงในสภาสนับสนุนท่านนายกรัฐมนตรี311เสียง311เสียงวันนั้นท่านนายกออกมาพูดเสียง มั่นใจเลยนะครับบอกว่าให้คำมั่นสัญญา ว่าต่อไปนี้พรรคร่วมรัฐบาลจะอยู่เป็นองค์ประชุมดำเนินการประชุมสภา ตั้งแต่วันนี้จนวันที่หมดอายุของสภาผู้แทนราษฎรชุดนี้ ทั้งหล่อทั้งฟังดูดีแต่หลังจากนั้นเป็นต้นมากระบวนการในสภาผู้แทนราษฎรไม่ได้ราบรื่นครับสัปดาห์ที่แล้วทะเลาะกันแทบเป็นแทบตายเรื่องสภาล่มวันนี้ท่านประธานเหลือบไปมองบนจอ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรร่วมลงชื่อเป็นองค์ประชุม282หายไปไหนหมดครับ311ท่าน หายไปไหนหมดนี่ขนาดการแถลงนโยบายของรัฐบาลท่านเองนะยังไม่ให้ความสำคัญผมเข้าใจนะเรื่ององค์ประชุมเนี่ยเพราะว่าอันนี้มันเรื่องรับทราบเราก็รู้กันอยู่แล้วพวกผมก็ต้องอภิปรายอ่ะ ผมไม่มานั่งรับองค์ประชุมท่านหรอก แต่นี่มันคือสิ่งที่ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้และการกำชับให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในกำกับของรัฐบาลเนี่ยเข้าร่วมประชุม หายไปไหนกันหมด ท่านประธานที่เคารพครับผมได้รับมอบหมายจากทางพรรคเนี่ยให้มาพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการเขียนอยู่ในคำแถลงนโยบายเพียงแค่2หน้าครับน้อยมากแต่ผมเข้าใจนะครับโจทย์ท่านคือ4เดือนระยะเวลามันจำกัด ท่านพูดหลักๆ5ข้อครับ1การสร้างรายได้ลดรายจ่ายนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของโครงการคนละครึ่ง2เรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินการเพิ่มสภาพคล่องทั้งเรื่องของหนี้ภาคประชาชนการเพิ่มสภาพคล่องให้กับผู้ประกอบการ SME 3เรื่องการเพิ่มโอกาสการออมของประชาชนรายย่อย4การฟื้นความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็5เรื่องของปัญหาผลกระทบจากสงครามการค้าท่านประธานครับผมอ่านแล้วเนี่ย2หน้าเนี่ยมันฟังดูมันต้องใช้คำว่ามันอ้อมค้อมมันอ้อมแอมอ่ะ พูดไม่เต็มปากเต็มคำ ผมพยายามที่จะหาคำตอบว่าทำไมมันเขียนแปลกๆหลายข้อหลายเรื่องเหลือเกินพอมาดูในรายละเอียดท่านประธานครับ เพิ่มโอกาสในการออมของประชาชนรายย่อยให้ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ในการซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยสะดวก การพัฒนาผลิตภัณฑ์สลากเพื่อการออม การแก้ไขปัญหาหนี้สินการเพิ่มสภาพคล่องนะครับให้กับประชาชนแก้ไขปัญหาหนี้รายบุคคลในระบบรายละเอียดไม่มีนะครับฟังแล้วเอ๊ะทำไมเหมือนเขียนไม่ค่อยเต็มปากเต็มคำไปเขียนใช้คำแปลกๆมาถึงบางอ้อเพราะมานั่งคุยกันไปดูกันมาผมอ่านอยู่3รอบ5รอบสุดท้ายผมถึงเข้าใจครับ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับประชาชนเป็นสิ่งที่ดำเนินการต่อเนื่องมาตั้งแต่รัฐบาลนายกเศรษฐา มาถึงแล้วนายกแพทองธารชินวัตรและท่านจะมาทำต่อดีครับเป็นเรื่องดี นโยบายในเรื่องของ การให้ประชาชนซื้อพันธบัตรรัฐบาลโดยสะดวกอ๋อ e-token ครับรัฐบาลแพทองธารทำไว้ มาถึงบางอ้อครับพัฒนาผลิตภัณฑ์สลากเพื่อการออมมันคืออะไรอ๋อมันคือหวยเกษียณที่รัฐบาลชุดก่อนหน้าดำเนินการชุดที่ผมเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนั่นแหละ ไม่ใช่เรื่องผิดครับอย่าไปอ้อมแอมกับเรื่องพวกนี้อย่าไปเขิน นโยบายของรัฐบาลชุดก่อนหน้านโยบายใดที่ท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์แล้วท่านจะสานต่อเป็นสิ่งที่ดีกับพี่น้องประชาชนทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่อง e-token ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหวยเกษียณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินให้ประชาชน แต่ในขณะเดียวกันครับนโยบายใดก็ตามของรัฐบาลชุดก่อนหน้าหากท่านไม่ชอบ แล้วท่านจะไม่ทำท่านจะไม่สานต่อ อันนี้เป็นสิทธิ์ครับผมเคารพเป็นสิทธิ์ของท่านแน่นอนผมรู้สึกเสียดายแทนประชาชนนั่นแหละเสียดายแทนโอกาสที่ประชาชนจะได้รับทั้งเรื่องของนโยบาย20 บาทตลอดสายทั้งเรื่องของนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะครับเรื่องของเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้า การต่อเนื่องในเรื่องของนโยบายอาหารฮาลาลเรื่องของการตรึงราคาพลังงานเรื่องกัญชาที่จะสามารถใช้ได้เฉพาะการแพทย์เท่านั้นเรื่องการสนับสนุนเรื่องของสุราชุมชนบ้านเพื่อคนไทยการสนับสนุนเรื่องของการท่องเที่ยวเช่นเรื่อง F1 เช่นเรื่อง Tomorrowland หากท่านไม่ชอบท่านไม่เห็นด้วยมันไม่ใช่เรื่องแปลกและท่านในฐานะรัฐบาลอำนาจเต็มท่านมีสิทธิ์คิดและมีสิทธิ์ตัดสินใจพวกผมไม่ท้วงติงในประเด็นลักษณะนี้แต่แน่นอนโอกาสมันสูญเสียไป ท่านประธานครับเรื่องของนโยบายต่างๆเนี่ยที่ท่านได้นำแถลงต่อสภาในวันนี้ผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเมื่ออ่านแล้วเนี่ยผมค่อนข้างเป็นห่วงอยู่ 2-3 ประเด็น ประเด็นแรกครับท่านประธานครับในหัวข้อในหน้าที่2เนี่ยท่านเขียนชัดเจนครับท่านออกตัวใช้คำว่าท่านออกตัวท่านบอกว่าด้วยระยะเวลาที่มีอยู่อย่างจำกัดและงบประมาณที่รัฐบาลนี้ไม่ได้เป็นผู้จัดทำเรื่องนี้เนี่ยนะครับ fake news ครับ จริงครึ่งเดียวอะ สาเหตุที่จริงครึ่งเดียวเพราะอะไรท่านอ้างว่าท่านไม่ได้เป็นคนจัดทำรัฐบาลแต่ท่านประธานที่เคารพครับ วันที่งบประมาณแผ่นดินปี 2569 เข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร เรามีรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่ออนุทินชาญวีรกุลนะครับ ท่านเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีที่ส่งกฎหมายนี้ตัวพรบงบ 69 เนี่ยเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร คณะรัฐมนตรีที่นั่งอยู่ณวันนั้น นั่งอยู่ข้างบนนี้เกือบครึ่งครับ กระทรวงที่กำกับดูแลเกินครึ่งของรัฐบาลในวันนั้นจะบอกว่าไม่ได้เป็นผู้ดำเนินการงบประมาณแผ่นดินใดๆเลยมันก็พูดไม่ถูกมันก็พูดไม่ตรงนักแต่ท่านประธานครับ เรื่องที่ท่านพูดถึงในเรื่องของงบประมาณท่านไม่ได้เป็นคนดำเนินการในเรื่องของการจัดทำเนี่ยอันนี้ผมรับได้นะครับแต่สิ่งซึ่งรัฐสภาแห่งนี้ จะต้องคอยติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดกระพริบตาไม่ได้ คืองบประมาณแผ่นดินในปี 2569 ซึ่งจะเริ่มใช้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเนี่ย1 ตุลาเนี่ย ท่านประธานครับเราต้องจับตาเพราะว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงงบประมาณอย่างมโหระทึกอย่างมโหฬารโดยรัฐบาลของท่านอนุทินชาญวีรกุล ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงโครงการ ทั้งเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่หมายเป้าหมายจุดดำเนินการ ถ้าเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความเหมาะสม เปลี่ยนเพื่อให้เกิดประโยชน์ขึ้นมากขึ้นกับพี่น้องประชาชนอันนี้เรารับได้ แต่หากเปลี่ยนเพื่อหวังผลทางการเมือง อันนี้น่าเป็นห่วง หากเปลี่ยนเพื่อตอบแทนบุญคุณกับเสียงที่เลือกท่านมาอันนี้ยิ่งรับไม่ได้ หากเปลี่ยนเพื่อ ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันอันนี้เดี๋ยวเราเจอกันแน่ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจมันจะต้องเกิดขึ้นท่านประธานที่เคารพครับอันนี้หรือเปล่าครับที่หลายพรรคหลายคนมาพูดถึงที่เขาใช้ภาษาอังกฤษว่า confidence and supply อะ โหวตเลือกเพื่อ supply เพื่อให้เขาคืนอะไรกลับมาให้คืนเป็นงบประมาณหรือเปล่า มีการลือกันนะครับฝากท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีพวกผมหูดีครับอยู่ในสภาเขาพูดถึงตัวเลข200ล้านงบประมาณ200ล้านบาทเป็นงบประมาณคืนกลับ ให้กับสมาชิกบางท่านบางกลุ่ม อย่าให้กลไกรัฐสภาอย่าให้กลไกประชาธิปไตยมันบิดเบี้ยวไปกว่านี้ วันนี้กลไกความเป็นพรรคการเมืองไม่เหลือแล้วครับ พรรคการเมืองอยู่ฝ่ายค้านยกมือให้นายก เป็นนายกรัฐมนตรี บางคนบางกลุ่มพาคนไป3คน5คนไม่ต้องมีคำว่าพรรคได้ตำแหน่ง ได้ผลตอบแทนได้งบประมาณสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้ระบบรัฐสภาของเรา ล้มเหลวในระยะยาว ท่านประธานครับเรื่องที่2ที่เป็นห่วง คือสิ่งที่เรียกว่าหายนะทางเศรษฐกิจแน่นอนครับว่านโยบายในเรื่องของการดำเนินการของท่านเนี่ยมีกรอบระยะเวลาค่อนข้างสั้นท่านบอกว่าท่านมี4เดือนแต่ท่านประธานที่เคารพครับ การที่ท่านบอกว่ามี4เดือนแล้วตั้งเป้าหมายโฟกัส ตัวเองอยู่ที่ในเรื่องของกรอบการทำงานในระยะสั้นโดยเฉพาะในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเห็นตัวอย่างได้ชัดครับท่านไปปัดฝุ่นโครงการเก่าเรื่องของคนละครึ่งกลับมาใช้ใหม่ ท่านประธานที่เคารพครับ การดำเนินการในเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยจะละเลยเป้าหมายระยะกลางและระยะยาวไม่ได้ หากท่านละเลยเป้าหมายระยะกลางและระยะยาวมุ่งเป้าแต่เพียงแค่ระยะสั้นเช่นเรื่องของคนละครึ่งซึ่งมีคำถามผ่านมาแล้วท่านสมาชิกหลายท่านก็อภิปรายไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือเป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าเป็นการตั้งเป้าเพื่อที่จะให้ได้คะแนนนิยมจากประชาชนในการเลือกตั้งที่จะมาถึงกันแน่แต่ท่านประธานครับหากเรา เบี่ยงเบนจากวัตถุประสงค์ในเรื่องของการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว ผลเสียที่มันจะเกิดขึ้นกับระบบเศรษฐกิจมันจะอยู่ในระดับที่ฝังรากลึกและก็อาจจะเกิดผลกระทบในเชิงลบในระยะยาวได้ โดยเฉพาะผมต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการสารงานของรัฐบาลชุดเก่าซึ่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการเจรจาความกับสหรัฐอเมริกาในเรื่องของภาษีต่างตอบแทนเราได้มา 19% ครับท่านประธานครับ วันนี้เนี่ยถ้าดำเนินการได้อย่างดีแก้ไขปัญหาเดินหน้าในการเจรจาต่อได้อย่างครบถ้วนสิ่งที่มันเกิดขึ้นช่องว่างที่มันเกิดอย่างเช่นประเทศอินเดียถูกสหรัฐอเมริกาเก็บภาษีที่อัตรา 50% จีน 55 ประเทศไทยอยู่ที่ 19 หากเราสามารถเอาไอ้ช่องว่างทองคำเนี่ยเข้าไปใช้ประโยชน์แล้วก็สามารถดึงให้เกิดประโยชน์กับภาคเอกชน มันจะเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลยกตัวอย่างในเรื่องของสินค้าหลายๆตัวอย่างเช่นเรื่องของกุ้งในอดีตเราเคยส่งออกเมื่อ10ปีที่แล้วเราครองตลาดโลกที่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์วันนี้เหลือ 10% ผมต้องเรียนต่อพี่น้องประชาชนแล้วก็ผ่านท่านประธานไปว่า ภาษีที่มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้เนี่ยเป็นช่องว่างที่เราจะสามารถกลับมาครองตลาดได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเราพัฒนาได้ถูกทางถ้าเราสนับสนุนได้ถูกจุดในเรื่องของยางรถยนต์เช่นเดียวกันในเรื่องของสินค้าอื่นๆยกตัวอย่างเช่น hard disk drive เช่นเรื่องของการพัฒนา ระบบในเรื่องของการไปสนับสนุนในเรื่องของคลาวด์ในเรื่องของเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะพัฒนา AI ของประเทศไทยเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องวางแผนอย่างรัดกุมเพื่อให้การเดินหน้าการแก้ไขปัญหา สำเร็จลุล่วงท่านประธานที่เคารพครับนอกจากนั้นภาคการเกษตร <coughs> ผมค่อนข้างเป็นห่วงเพราะนายกรัฐมนตรีใช้คำหรูครับท่านบอกว่าเราจะไม่ขายประเทศ เราจะดูแลพี่น้องเกษตรกรผมยินดีนะครับที่ท่านพูดอย่างนั้นแต่ท่านประธานที่เคารพครับวันนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านกำลังจะทำ เรากำลังจะปกป้องภาคการเกษตรโดยที่เราไม่ได้สนใจในเรื่องของการที่จะให้พี่น้องภาคการเกษตรได้เกิดการปรับตัวเพื่อให้เกิดการแข่งขันเรากำลังปกป้องหรือกักขังพี่น้องเกษตรกรไว้ในกรงเดิมๆกันแน่ วันนี้สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรต้องการคือการปกป้อง หรือการปรับตัวอันนี้เป็นสิ่งที่ฝากโจทย์ไว้ยังท่านประธานผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรีท่านประธานที่เคารพครับประเด็นสุดท้ายครับผมขอใช้เวลาอีกไม่มาก วันที่มีการโปรดเกล้านายกรัฐมนตรีโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดนี้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินทรุด ที่แถวเขตดุสิต พรรคเพื่อไทยส่งความเห็นใจไปยังรัฐบาลผ่านไปยังพี่น้องประชาชนครับเราทุกคนเข้าใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ท่านประธานที่เคารพครับเหตุการณ์นี้ไม่ได้เป็นเพียงอุบัติภัยธรรมชาติหรือความโชคร้ายแต่มันสะท้อนถึงสัญญาณเตือนว่ามันมีความบกพร่องในระบบการกำกับดูแลโครงการขนาดใหญ่ของรัฐแล้วก็สะท้อนถึงการ มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อย่างไรผมต้องเรียนผ่านท่านประธานไปยังท่านนายกรัฐมนตรีว่าวันนี้ถึงแม้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยเนี่ยจะประกาศว่ารับผิดชอบทั้งหมด แต่ว่าเราจะต้องมาดูครับว่า ความรับผิดชอบในเรื่องของผลกระทบที่มันเกิดขึ้นค่าเสียหายมากมายมหาศาลที่มันตามมาเนี่ยใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าถมดินค่าซ่อมอุโมงค์ค่าคอนกรีตในเรื่องของการซ่อมอาคารสถานีตำรวจในเรื่องของทรัพย์สินแล้วก็โอกาสของประชาชนที่สูญเสียไป ท่านประธานครับผมขอบคุณท่านนายกนะครับท่านลงพื้นที่หลายครั้งนะครับผมว่าไม่ต่ำกว่า3ครั้งแต่ทุกครั้งที่ไปเกิดคำถามครับผมคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าจอทีวีผมก็สงสัยว่าท่านนายกไปในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือว่าไปในฐานะของ ฝากฝั่งของบริษัทรับเหมาก่อสร้างกันแน่เพราะเรารู้กันอยู่ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นการร่วมทุนของบริษัทใดบ้างท่านประธานที่เคารพครับ วันที่ท่านนายกไปวันแรกท่านบอกว่ากระบวนการในการซ่อมแซมใช้เวลา1ปี สิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากเรื่องของ ความผิดพลาดทางวิศวกรรม ทั้งที่กระบวนการในการไปตรวจสอบความเสียหายกระบวนการในการไปตรวจสอบเอาความจริงจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันยังไม่เกิดและมันยังไม่สำเร็จ วันนั้นทำให้เกิดความคลางแคลงใจครับจากสังคมผมเช่นเดียวกันว่า อันนั้นมันเป็นการตีปลาหน้าไซหรือเปล่าเพื่อให้ความรับผิดต่อเอกชนเนี่ยมันหายไปท่านประธานที่เคารพครับ อันนี้มันไม่ได้ผมไม่ได้กล่าวหาว่าเอกชนเกิดความเลินเล่อเกิดความผิดพลาด แต่สิ่งที่จะต้องเกิด คือเราต้องลบในเรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อนให้ได้ภาพของความเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน ท่านนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นกรรมของท่านครับที่ท่านเกิดมามีอยู่ในครอบครัวที่ร่ำรวยมหาศาลแล้วก็เป็นบริษัทที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้างในเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยลองนึกสภาพว่าหากผลการสอบออกมาว่าเอกชนไม่มีความผิดใดๆเลยไม่เกิดความประมาทเลินเล่อเกิดจากภัยพิบัติทางธรรมชาติฝนตกน้ำท่วม ผมถามว่าคำตอบอย่างเงี้ยสังคมเชื่อไหมครับ มันจะเกิดความคลางแคลงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดแล้วมันจะเป็นมหากาพย์เหมือนกับอาคารรัฐสภาแห่งนี้ที่มันจะไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นแล้วมันก็จะกลับมาแว้งกัดกับตัวท่านนายกรัฐมนตรีเองผมพูดด้วยความเป็นห่วงนะครับ วิธีเดียวที่จะเกิดขึ้นได้และจะแก้ไขปัญหานี้ได้ท่านนายกรัฐมนตรีครับท่านต้องสร้างกลไกต้องทำหน่วยงานตรวจสอบที่เป็นอิสระและพี่น้องประชาชนเชื่อถือได้ อย่าปล่อยนะครับกรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นมีความเกี่ยวเนื่องกับบริษัทในเครือข่ายของครอบครัว อย่าให้มันเกิดเหตุเช่นเดียวกับ ในอดีตที่ผ่านมาท่านจะต้องไปติดตามตรวจสอบอย่างใกล้ชิดแล้วก็สร้างกลไกที่สังคมสามารถรับได้กับผลการวินิจฉัย เมื่อสังคมยอมรับได้ นั่นจึงจะเป็นทางเดียวที่ท่านออกจากพ้นจากความรับผิดจากในเรื่องของความคลางแคลงใจของสังคมต่อกรณีในเรื่องของแผ่นดินยุบแผ่นดินถล่มในครั้งนี้ที่ผ่านมาท่านประธานครับในส่วนของนโยบายของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าไม่ใช่เวทีอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ผม เป็นห่วงและผมก็ดูแล้วเนี่ย ผมขาดความเชื่อมั่นว่านโยบายนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในระยะกลางระยะยาวโดยเฉพาะในภาคการ เศรษฐกิจ ที่จะทำให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ขอบพระคุณครับ
ครับต่อไปก็เชิญท่านรองศาสตราจารย์รุ่งเรืองพิทยศิริครับ
ครับกราบเรียนท่านประธาน